เอ่ออันนี้ยัง
ไอ้บ๊อบ
ใจไม่ได้
เออเออ
เออ
จะอัปเดต
พูดอะไรไม่ได้ขอแบบ
ฟังเพื่อน เหมือนมันแทงอะไรกันแหละแทงเล่นกันแหละแล้วไปโดนโดนผู้หญิงก็คือโดน
หลายวัน
ไอ้เจิ้นเนี่ยแหละ
ก่อนหน้านี้หลายวันเลย
อ่าใช่ไหมไปไทยอ่ะก็คือไปแทงโดนปุ๊บแล้วเหมือนจะไม่ยอมก็คือ
ปกติใช่ไหม
แต่
อันนี้คือรับงานปกติไม่เกี่ยวกับพวกพี่เลย
เรียกหนึ่งแสน
อันนี้เป็นงานปกติ
ใช่งานปกติที่พวกหนูรับกันอยู่แล้ว
แต่แต่เห็นเขาบอกว่าเอามา
อะไรว่าเหมือนที่ฟังมาแล้วจับใจความ
ก่อนก่อนที่จะไป
แจ็คไม่ไม่พอใจบางที่
เข้าผับหลักตอน
เลเกอร์แบบว่าแบบให้แสนหนึ่งเป็นค่าจบอะไรเงี้ย
ของ
อืม
ไม่โอเค
มันไม่ใช่แบบนั้นบ๊อบ
ใช่ปะวะ
อ่า
อ่าเล่าดิเล่าดิ
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยครับเล่าให้ฟังหน่อย
เล่าดิ
เรียกว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนู้นก็ได้ครับ
อ่าครับ
ก็ไม่ได้บอก
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
กูก็ฟังได้แค่แป๊บเดียวอะ
ไม่ก็คือ ตอนแรกมันบอกว่ามาหาที่บ้านหน่อยครับเอ็นที่บ้านเลยใช่ไหมเราก็อ่าเอ็นที่บ้านแล้วทีนี้
เสียงกระตุกเพื่อน
เออ
อ๋อคือคือ
แล้วทีนี้เขา
คุณคือคนที่เอ็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เท่าไหร่ครับเรทราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เซิร์คใจเย็นเซิร์ค
และประเด็น
เอ้า
อ่าแล้ว
อันตาแล้วต่อ
โอเคครับ
อ่าแล้วก็ทีเนี้ยเหมือนเขาไม่ได้คุยกันกับคนที่บ้านเขาว่าจะเอาเด็กมานะอะไรเงี้ย ผู้หญิงเขาเข้าบ้านมาปุ๊บก็งงว่าอ่ะคืออะไรเด็กเอ็นมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ก็เลยไล่ตีเลย แต่ว่าตีพวกเขาเองอะไรเงี้ยเราก็เราก็คิดว่าเออก็ดี เพราะว่าเขาไม่ตีเรา ทีนี้พวกผู้ชายเขาก็เหมือนกับว่ายังยังไม่หยุดอะอยากจะเอ็นต่อก็เลยบอกว่างั้นเปลี่ยนสถานที่ไปผับอีกที่หนึ่งเราก็อ่ะไป แต่ทีนี้เนี่ยพอมาผับอีกที่หนึ่งผู้หญิงอะเขามาเยอะกว่าเดิม เขามาเป็นสิบอะไรเงี้ยแล้วก็มาลุมแทงกัน แล้วเขาก็ทีนี้เนี่ยแองเจิลน่ะโดนแทงคนแรก แล้วมันก็ตายตายทยอยกันตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างเมย่ากับยูโนเนี่ยลงมาลงมาก่อน แล้วก็เอาปากฉลามมาแทงเขาสวน แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอมาชุบละ
ก็ไอ้ส้มไม่อยู่ไงก็เลยไปแทน
ไม่ไม่ไม่ก็อันนี้ไงที่มีห้าคนอะส้มอะมาช้าสุดไง
ใช่ ใช่ส้มไม่อยู่ก็เลยไปแทน
อ่ะหมอมาชุบละเราก็ตื่นมาแล้วก็มาถามเขาว่าเออแทงทำไมอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็พูดว่า เอ้า ก็พวกคุณแทงพวกผมก่อนอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่า เอ้า จะไปแทงก่อนได้ไงอะก็พวกคุณบุกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยืนยันว่าก็เด็กเอ็นอะแทงก่อนสวนก่อน ก็เลยสั่งเลยว่าอันก็ฆ่าให้หมดเลยผู้หญิงอะอะไรเงี้ย เราก็ยืนยันว่าไม่ไม่ได้แทงก่อนจริง ๆ หรือว่าคุณจะเอาโกโปรไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้พูดนะ แต่ก็แบบว่า อ่า ก็ยืนยันได้อะไรเงี้ย เราก็มีหลักฐานอะอ่ะเขาก็เขาก็ไม่ยอมอะแล้วเขาก็พูดว่า แล้วจะเอาอะไรจะเอาอะไรอะไรเงี้ยเราต้องการอะไรเอเซนก็แบบว่า เอ้าทำไมพูดอย่างนี้อ่ะทำไมถึงใช้น้ำเสียงแบบนี้อ่ะ อ่ะทีนี้ปุ๊บพูดยังไม่ทันจบยังไม่ทันเคลียร์
อืม
ผู้ชายก็ถือ dagger มาแล้วก็แทงแองเจิลตายคนแรก เราก็เลยเดินไปหาผู้ชายว่า
ฉันฉันฉันตายฉันตายคนแรก
ใช่เหรอ
เออ
เออแล้ว
ฉันตายคนแรก
แล้วเราก็เดินไปถามผู้ชายว่า อันนี้คืออะไรอะคะอย่างเงี้ยเขาก็หันมาแล้วก็แทงเราต่อ แล้วเขาก็บัฟเราว่าไม่ต้องพูดมากไร้สาระสุดๆไป
อืม
อ่า แค่นั้นแหละ เราก็เลยรู้สึกว่า อ่าเราบัฟเราทำไมอะก็คุณจ้างเราไปเอ็นเนี่ย เราก็ทำทำงานตามที่คุณจ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็พวกคุณเองไม่ใช่หรอที่ไม่คุยกันในแก๊งก่อนอะแล้วตอนแรกอะเขามาติดต่อว่าอยากให้เซตเนี้ยไปเป็นแบบเด็กเอ็นให้ให้ผับจักรพรรดิเขาเลย แต่ตอนนี้เราก็ไม่แล้วก็ blacklist LGR ไปเลย
อืมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยที่มาพูดเรื่องเงินหนึ่งแสนอะไรเนี่ย ค่อนค่อนข้างงงนะคะ เพราะว่ามันมันก็เหมือนกับว่าอ่ะงั้นก็ให้จบจบไปนะ ขอค่าทำขวัญได้ไหม เขาก็บอกว่าเอาเท่าไหร่ครับ เราก็อ่ะก็ตามใจค่ะ ให้เท่าไหร่ก็ให้ เขาก็ให้แสนหนึ่งแค่นั้นอะแต่อยู่ๆก็เออเอามาฟ้องจูวอนอะไรก็ไม่รู้
เลยมาเคลียร์กับจูวอนไงกลัวว่าแบบจูวอนจะเหมือนขัดผลประโยชน์กับไอ้แรมซี่หรือมั้ง
เออคือเหมือนกับว่า
เห็น เขาพูดอยู่อะ
จูวอนจะแบนมั้งไม่ให้ทำผับจักรพรรดิอะไรเงี้ย
เออใช่แจ็คแจ็คบอกว่าก็ให้แบนไปเลยใช่แจ็คบอกก็ให้แบน
อ่าเพราะว่าเพราะว่ามันมาแทงเราไง
ไปเลย
แล้วเราตายสองรอบไง
ใช่
แล้วมันบัฟเราด้วยอ่ะ
ใช่ อืม
อืม
กูไม่เข้าใจนะเว้ย ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้พูดไม่ดีใส่มันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออพูดค้าตลอดอะ
แทงปุ๊บแล้วบัฟอ่ะ กูแบบ
แต่ดีนะกูเงียบไว้อะเงียบกูเงียบคนเดียวอะกูไม่พูดเยี่ยเลยเลยกูเงียบเลย
เราแบบไม่ไหวจริง รับคำพูดแบบอะไร
ผู้ชายใช่ไหมครับผู้ชายเป็นคนแทงใช่ไหมครับ
พวก ผู้ชายครับแล้วผู้ชายบัฟด้วย
ใช่
แล้วเราก็เราก็ร้องไห้
เดี๋ยวคอยฟัง
อะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้เลยเหรอครับ
ร้องไห้ค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไรฮีโร่เพื่อนไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยไลเกอร์ต้องโดนล้างเผ่าพันธุ์ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
กูหาเรื่องได้แล้วไอ้เหี้ย
ทำเพื่อน
เฮ้ยแต่
ร้องไห้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
จดไว้ก่อนจดไว้ก่อน ตอนนี้ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ่าโอเคโอเค
โอ้โห เป็นผู้ชายเป็นเป็นผู้ชายอกสามซอกทำร้ายผู้หญิงให้ผู้หญิงร้องไห้ได้ไงเนี่ย
แต่แต่แต่ไลเกอร์เขาบอกว่าฝั่งนี้ เอ่อทำเสียงแข็งก่อนเลยว่านะ
อื
มันมีที่ไหนอ่ะ เรามีอยู่สี่คนแล้วไลเกอร์มายี่สิบกว่าคนอ่ะแล้วก็ยืนล้อมเราอะไรอย่างเงี้ยฟังคุยกัน
เรื่องน้ำเสียงกูว่ามันมันแล้วแต่ประเด็นใครจะฟังยังไงมากกว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเขาแทงก่อนอยู่ดีเว้ย
อืม
น้ำเสียงอะคนมันก็แบบพูดได้อะว่าใครเสียงแข็งไม่เสียงแข็งอะ
แล้วธุรกิจคืออะไรอ่ะ
ธุรกิจมันจะเหมือนธุรกิจผับจักรพรรดิไงเพื่อน
คืออะไรอ่ะ
คือจักรพรรดิทุกคนจะมีผับเป็นของตัวเองมั้งในอนาคตนะในแผนในอนาคตที่เขาวางไว้ก่อนนั้นเนี่ย
อ๋อ
ใช่เราสามารถเปิดเพื่อหารายได้เข้าแก๊งตัวเองได้
อ่าฮะแล้วผับเราอ่ะเรามีผับเราไหมผับคนจนเราไหม
เพื่อนจักรพรรดิ
ไม่ได้เป็นจักรพรรดิ
อ๋อก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นจักรพรรดิไงแต่เป็นผับคนจนที่เราสร้างขึ้นเองไม่ได้เหรอ
แง่เราก็ถือหุ้นอยู่กับจูวอนนี่ไง
ได้ แต่ว่ามันก็คงไม่ได้มีระบบอะไรให้
แล้วตอนนั้นตอนไปคุยตรงนึงก็ได้ครับ
เขาจะ
ตอนนี้รู้แล้ว
เขาเขาเขาทะเลาะกันจะทะเลาะ
เอามันน้อย
ทำไม
พูดพูดเอาแอคไปกันแหละ
มันก็ยังถามเลยว่าแบบเองไปพูดแบบพูดเพราะใส่เขาทำไมทำไมไม่แบบว่าพูดเสียงตึงกลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็บอกว่ามันมันก็ต้องใจเย็นๆก่อนหนูก็ถามปกติว่าแบบแล้วพี่มามามาอีโมใส่พวกหนูก่อนทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ก็เล่าไปแล้วใช่ไหม แล้วเสร็จปุ๊บหนูก็พูดอีกว่าแล้วพี่ทำทำไมอ่ะ คือน้องพูดเสียงอย่างเงี้ย
ไม่คือหนูมีคะด้วยนะพี่
แต่ว่าคน พูดว่าไงนะ
หนูพูดว่าแล้วแล้วพี่จะแล้วพี่แทงหนูทำไมคะหนูแค่แบบต้องการเหตุผลตรงนั้นว่าแบบแทงทำไม แต่แบบเหมือนตอนนั้นมุมมองมันไม่มุมมองมันต่างกันแล้วมันยังไม่เคลียร์ไงพี่
อืม
อืมแล้วใครเป็นคนพูดว่าอ่ะแทงไปจบจบไป อันนี้ใครเป็นคนพูดครับ
เออจำได้ว่าหัวสีเหลืองกางเกงสีขาวรองเท้าสีม่วง
ผมนั่นแหละ
แต่หูฟังสีขาว
อ๋อ อันนั้นคือกรณีเกิดเกิดอะไรขึ้นนะถึงพูดแบบนั้น
ผมหมายถึง คือผมต้อง protect แก๊งตัวเองอะ
อ่า protect แก๊งตัวเองแต่รู้
ฝั่งเขาก็ยังเสียงตึงไม่หยุด ฝั่งผมก็พยายามคุยดีๆเขาก็ตึงมา
อ้าวทำไม
ผมก็
พี่ถึงเข้าข้างตัวเองว่าฝั่งพี่คุยดีแล้วอ่ะ
ไม่ ผมพูดอยู่ ผมพูดอยู่ ก็คือฝั่งเขายังตึงไม่หยุด ฝั่งผมก็
ไอ้เหี้ยมันแวกใส่เพื่อนกู ถ้ากูไม่มีแก๊งนะมึง กูแวกใส่กลับเลยไอ้เหี้ย
ก็ยังไม่จบ เขาก็แบบ ยังแบบยังตึงกันอยู่ ผมก็เลยแบบ
เออแล้วมันกูไม่มีแก๊งนั่งกูแวกใส่กลับแล้วเอาเอากูเอาแก๊งเลย
จ่ายค่าทำขวัญ
ไปแวกใส่แม่ง
อ่ะที่เขาพูดมา
ไม่ก็คนเนี้ยที่บัฟ
ถูกต้องไหมพวกอง ทำเสียงตึงอะไรกันอยู่
ไงไอเนี่ย
เออใช่ที่บัฟ
ก็ตึงกันไปตึงกันมาไม่ใช่เหรอคะพวกพี่ตึงมาพวกหนูก็ตึงกลับพอพวกพี่เริ่มตึงอ่ะ
ผู้ชายหัวเขียวนี่ ผมยืนยันได้เลยว่าน้องมันพยายามคุยดีแล้ว
คือนั่นแหละอย่างที่บอก
แต่ คุณก็ยังตึง
คุยดีแล้วค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ
ตายยัง
มึงไปพูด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 ดิเพื่อน
มาจากการที่แบบว่าแทงผิด
พูดไม่ได้ว่ะกูมีแก๊งว่ะเดี๋ยวกูโดน
แล้ว พูดขอโทษในจังหวะตรงนั้นแหละ มันก็เลยเลยเถิดในทุกๆเรื่องไงนั่นแหละมัน
คือเรื่อง
มันตรงนี้อย่างเดียวเลย
มันคือเรื่องเข้าใจผิด แล้วไอ้ส่วนตรงนั้นอ่ะ ผมก็ได้คุยเคลียร์ไปแล้ว แล้วผมก็ได้ขอโทษในส่วนของพี่ผมไปแล้ว
อืมแล้วเขารับแล้วรับรู้แล้วใช่ไหมที่เขาขอโทษแทงผิดอ่ะ
ใช่ก็ตอนแรกก็จบกันแยกย้ายไปแล้วนี่คะ
อ่าแล้วแล้วทำไมมันมีถึงรอบสองอ่ะ
บอก รอบสองหมายถึงยังไง
อ่าที่
หมายถึงที่จบก็คือจบไม่ไม่ที่หนูหมายถึงเมื่อกี้ก็คือ
ตามมาแท อ๋อคือจบ จบไปหมดเลยใช่ไหม
ที่เคลียร์เขาโอนเงินค่าทำขวัญให้แล้ว
แล้วก็โอเคกับเงินที่เขาให้ถูกไหม
ใช่พวกหนูก็เลยแยกย้ายกันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวแค่นั้น
อืมโอเคพอ
แล้วก็เนี่ยจนมาถึงตรงเนี้ยที่มาเคลียร์กัน
อ่าอ่าเพราะนี่ไม่ได้รับรู้ไงหลัก
อ่า
หลักๆคือคือเวลาพวกเองไปทำอะไรพวกเนี้ย ไม่ได้มาบอก ไม่ได้มาบอกนี่ด้วยไง ว่าเนี่ยปกติเนี่ยต้องเป็นคนคุยแล้วเป็นคนดิวอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะ
เวลา
ว่า
น่าจะอารมณ์ประมาณ เออ พวกเองก็คงคิดว่าพวกเองเป็นฟรีแลนซ์อะไรประมาณนี้ปะ
ส้นตีนเดี๋ยวก็ได้โดนตีน
ใช่ปกติพวกหนูรับอยู่แล้ว แต่ไม่ได้อ้างชื่อพี่ไง
อ้าว จริงๆอ่ะ
ไกเซอร์น่าจะไม่อยู่ในเมืองแน่นอน
จริงๆพี่ไม่มีสิทธิ์มาคุ้มตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าเองไปจัดการรับงานของด้วยตัวเอง
หนู หนูไม่ได้อ้างชื่อพี่เลยนะ
อ่าอ่าดูแล้ว
ไม่หนูหนูไม่ใช่คนอื่น ต้องเอาคนที่อ้างอะมาพูด
คุณมาด้วยกัน
ขอ คุณตามมาได้ไหมคนที่อ้าง
ผลแล้วเป็นกูละ
อ่า
เพราะว่าในเมื่อเขา
มีอะไร
อ้างมาผมก็เลยต้อง
คือแล้ว
มาเคลียร์กับ
หนูหนูบอก หนูก็พูดแล้วว่าอย่าเอาคนอื่นมาอ้าง
ไม่ไม่แต่จริงๆไม่ต้องตามคนที่อ้างมาก็ได้แต่สุดท้ายก็คือรู้อ่าอย่าง
คุณคุณ
ที่เราไปอ่ะสุดท้ายก็บอกบอกคุณบอลไปแล้วว่าเขาเขาอ้างคุณบอลแค่นั้นเอง
ผมก็เลยต้องติดต่อพวกคุณไป
โอเคก็คือทางคุณก็
อ่ะจริงนะ
แทงผิดแล้วก็ขอโทษไป
วีรบุรุษเนี่ยตายเพราะผู้หญิงมาเยอะแล้ว ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
แต่มาตั้งนาน
ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยมึงถามพี่ x ดิว่ามีสาวภูมิขายปะ
ไปดีกว่า
มีแค่นี้แหละ
มากครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
จริงวีรบุรุษเนี่ยตายห่ากันมาเยอะแล้ว กับอิสตรีเนี่ย จริงๆนะเว้ย ไปดีกว่า ของของใครก็ปกป้องเองเนอะไอ้เหี้ย ไม่ใช่ของของกูอะออกตัวไปก็เจ็บตัวเปล่า ใช่ไหมของของใครก็ปกป้องเองเนอะ เฮ้ยทำไมอะ
เอายังอ่ะพี่เอายังอ่ะ
ทำไมอะกูหาคนเล่นเจอกูเจอโนซอฟแล้วโนซอฟเขาเล่นกับเรายี่สิบใบแต่ ไอ้สินสงครามน้อยเกินกูเลยคิดว่ากูจะไปเอาคนอื่นเฮ้ยเดี๋ยวเอาไอ้คุณเวสไปดิ เอาไอ้คุณเวสไปดีกว่าเฮ้ยคุณเวสอยู่กับใครคุณเวส ฮัลโหล